วันนี้นะคะมีเรื่องราวมาอัปเดตคือแบบว่างงมากๆ เขาบอกว่านี่เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าตะลึงงัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสำนักข่าวจีนได้มานำเสนอข่าวสารของประเทศไทย ซึ่งล่าสุดค่ะ มีผู้ติดตามในเว่ยป๋อกว่า สามแสน คน เป็นช่องสำนักข่าวจีนที่มีชื่อว่า Vision ไทย ได้ลงข่าวน้องโอปอล มิสเวิลด์ปี สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าไม่ใช่เป็นการลงข่าวธรรมดานะคะ เพราะว่ามีข้อมูลแบบแน่นมากๆ เรียกว่าแทบจะเป็นอัตชีวประวัติเลย แถมชื่อกระทู้นะคะ ตั้งแบบแรงสุดๆ บอกว่า มิสเวิลด์คนแรกของประเทศไทย ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เป็นนักเรียนที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เธอพูดภาษาจีนได้ เปลี่ยนจากอันดับที่สามของโลกไปสู่แชมป์โลก นั่นก็คือเขาพูดเหมือนกับว่าจากอันดับสาม Miss Universe กลายเป็นอันดับหนึ่ง Miss World ซะอย่างนั้น เป็นเวทีระดับแชมป์โลก มีคนบอกว่าขำจริงๆ แถมใส่มาด้วยนะ เหมือนกับว่าคนจีนเนี่ยเขาปลื้มมากๆเลย ที่น้องโอปอลเนี่ยพูดภาษาจีนได้ ตกใจจริงๆในเนื้อข่าวนะคะเขียนว่าสุชาตาช่วงศรีกำลังเรียนอยู่ เธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มีความเชี่ยวชาญทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทย เธอได้คว้ามงกุฎมิสเวิลด์ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองไฮเดราบัด ประเทศอินเดีย และเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เธอก็ได้กลายเป็นแชมป์มิสเวิลด์คนแรกของประเทศไทยในรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลบล้างความผิดหวังจากการได้อันดับที่สามในการประกวด Miss Universe เมื่อปีที่ผ่านมา แต่ยังได้ทำแนวคิดการป้องกันมะเร็งเต้านมที่ได้รับการเผยแพร่ในระดับนานาชาติ ซึ่งการประกวด Miss World ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง จัดขึ้นที่เมืองไฮเดราบัด รัฐเตลังกานาประเทศอินเดีย มีผู้เข้าประกวดทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ประเทศ โดยสุชาตาสามารถเอาชนะคู่แข่งทั้งหมดและได้รับตำแหน่ง โดยได้รับมงกุฎจากแชมป์ปีที่แล้ว คริสติน่า พิสโควา จากประเทศสาธารณรัฐเช็ก ส่วนนางงามจากเอธิโอเปีย ฮาเซตเดเรเจ อมาซู ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ และนางงามจากโปแลนด์ มายาไคลตา ได้อันดับที่สาม สุชาตาเกิดและเติบโตที่เกาะภูเก็ต ปัจจุบันนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยมีความตั้งใจที่จะเป็นนักการทูต เมื่อปีที่แล้ว เธอได้รับรางวัลอันดับที่สามในการประกวด Miss Universe และคำตอบที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้นำของเธอนั้น ก็ได้รับคำชมจากนายกรัฐมนตรี แต่สุดท้ายก็พลาดโอกาสในการคว้าแชมป์ในเดือนเมษายนปีนี้ หลังจากประกาศเข้าร่วมการแข่งขัน Miss World เธอก็ถูกเพิกถอนจากตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สามของเวที Miss Universe อย่างไม่คาดคิด ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้น อย่างไรก็ตาม สุชาตาก็ไม่ได้ถูกความล้มเหลวทำให้ท้อถอยในการแข่งขัน Miss World เธอสามารถผ่านเข้ารอบ สี่สิบ คนสุดท้ายได้ จากการเป็นแชมป์ของ Challenge Asia และ Oceania ในรายการ Multimedia Challenge ช่วงถามตอบในรอบชิงชนะเลิศ ตรงนั้นแหละกลายเป็นกุญแจสำคัญในการชนะของเธอ เมื่อเธอถูกถามเกี่ยวกับความรับผิดชอบส่วนบุคคลและความจริง สุชาตาเน้นย้ำว่าการเป็นผู้นำที่ดีที่สุด คือการนำด้วยความสง่างามและการกระทำ โดยเปรียบเทียบบทบาทมิสเวิลด์กับการดูแลสวน เธอแสดงให้เห็นว่าต้องทำให้ผู้คนที่รู้สึกว่าฉันมาที่นี่เพื่อพวกเขา ประธานองค์กรมิสเวิลด์จูเลียมอรีต่างชื่นชมว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่มีเป้าหมาย และสิ่งที่น่าชื่นชมมากที่สุด คือความสนใจในประเด็นทางสังคมอย่างต่อเนื่องของสุชาตา เธอได้ต่อตั้งโครงการ โอปอ for Her เพื่อรณรงค์ป้องกันมะเร็งเต้านม ซึ่งดำเนินการมาเป็นเวลา สาม ปี โดยมีพื้นฐานมาจากประสบการณ์ส่วนตัว มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความตระหนักรู้เกี่ยวกับการป้องกันและระดมทุน ในระหว่างนี้ยังได้ร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก เพื่อส่งเสริมการตรวจคัดกรองในระยะเริ่มต้น เธอระบุว่าจะใช้สถานะ มิสเวิลด์ ในการขยายโครงการนี้ไปทั่วโลก หลังจากคว้าแชมป์ สุชาตาดีใจและน้ำตาไหล พร้อมย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะส่วนตัว แต่ยังเป็นตัวแทนของความฝันของเด็กสาวที่ปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงซึ่งสื่อของจีนก็ยังได้เขียนอีกนะคะ บอกว่านายกรัฐมนตรีของไทยได้แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการ โดยกล่าวว่าความสำเร็จของโอปอลเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทย ขณะที่สื่อท้องถิ่นก็ชื่นชมว่าน้องโอปอลทำให้ภูเก็ตกลับมาเป็นจุดสนใจของโลกนี้อีกครั้ง ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีข่าวลงไม่ใช่แค่ที่จีนเท่านั้นค่ะ สิงคโปร์ก็ยังนำข่าวไปลง และสื่อไต้หวันก็ยังได้นำข่าวน้องโอปอลไปลงด้วยนะคะส่วนที่อินเดียเนี่ยเรียกว่ายกย่องอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าไปรษณีย์อินเดียได้จัดทำสแตมป์ที่ระลึกเป็นภาพของมิสเวิลด์คนล่าสุด เรียกว่าเป็นเกียรติให้กับน้องโอปอลแล้วก็ประเทศไทยอย่างมากเลยล่ะค่ะ มีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะ บอกว่าอยากได้สแตมป์นี้มากๆเลยอะอยากรู้จังเลยว่าทำยังไงถึงจะได้มา มีหลายคนนะมาบอกว่าอยากได้บ้างช่วยอัปเดตให้หน่อยนะคะ ว่าทำได้ยังไง ถ้าเกิดได้สแตมป์มานะ จะรู้สึกดีใจมากๆเลยแหละ บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหเกินคาดอะเรียกว่าสุดยอดประวัติศาสตร์ต้องจารึกเลยนะ เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย ที่จะมีรูปตัวเองเนี่ยอยู่บนสแตมป์บางคอมเมนต์บอกนี่แหละส่งคุณค่าจริงๆ เป็นเหมือนกับราชินีของโลกใบนี้เลยมีหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าโอ้โห จีนเนี่ยลงข่าวแบบใหญ่โตเลยนะ ที่ฮ่องกงก็เหมือนลงข่าวเยอะเหมือนกัน บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละถือว่าเป็นมงกุฎประวัติศาสตร์มิสเวิลด์เลยนะเนี่ย จีนเขาเคยได้มิสเวิลด์มาก่อน ก็เลยอินกับเวทีนี้มากๆ ทั้งจีนทั้งเกาหลี ต่างเข้ารอบเวทีกันลึกๆทั้งนั้น เรียกว่าเป็นเวทีการประกวดที่ทรงคุณค่าจริงๆและนอกจากนี้นะ จีนก็ยังเคยได้มงของมิสเวิลด์มาแล้วตั้งสองมงแน่ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่า จีนเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้คลั่งนางงามเหมือนกับไทยเรานะ แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนกับสนใจมากๆ พอไทยได้รับตำแหน่งก็นับว่าเป็นการที่ดีมากในเรื่องของการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้หลายๆคนเนี่ยได้ประจักษ์ที่สำคัญการทูตไทยก็ต้องเตรียมยิ้มรับ แล้วก็ขอบคุณสื่อต่างๆได้เลย คงจะมีอีกเยอะ แล้วก็มีคนจีนหลายคนที่ชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูน้องโอปอลบางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห อยากเห็นน้องโอปอพูดภาษาจีนจังเลยอะถ้าเกิดเอาใจคนจีนซะหน่อยนะ สงสัยจะสุดยอดเนี่ยแค่นี้ก็ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกแล้วค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าเรียกว่าการได้มง มิสเวิลด์ปีนี้เนี่ยน้องโอปอเป็นไวรัลไปทั่วโลกจริงๆนะ ต่างชาติก็ชื่นชมคนไทยเยอะ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเป็นนางงามที่สวยฉลาดรสมากๆ หาคนเปรียบเทียบได้ยากจริงๆในยุคสมัยนี้ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเป็นกระแสที่ตอนนี้น้องโอปอเนี่ยมาแรงจริงๆ แล้วก็ทำให้คนทั่วโลกรู้จักประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เดี๋ยวการท่องเที่ยวไทยจะถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง ทุกๆภาคส่วนจะขยับตัวกันหมด ที่สำคัญเป็นการพลิกบทบาทผู้หญิงไทยในสายตาชาวโลกด้วยนะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีทั้งไหวพริบ ทั้งปฏิภาณดี กิริยามารยาทก็นอบน้อม เข้ารอบมาตลอดจนถึงแบบรอบสองคนสุดท้าย น้องก็ยกมือไหว้ นี่แหละเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยที่ทำให้ต่างชาติได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ น้องทำให้คนไทยเนี่ยมีรอยยิ้ม มีน้ำตาแห่งความปิติ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยรู้มาหลายๆคนยัง move on ไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกนะบอกว่าตอนนี้เนี่ย Miss World เป็นเวทีของชาวโลก เรียกว่าน้องโอปอลเนี่ยได้มงมาคราวนี้ก็เป็นควีนของชาวโลกจริงๆ ลงข่าวทุกสื่อแทบจะทุกประเทศเลยแหละ และเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห เรียกว่าสื่อจีนยังแบบว่าลงรายละเอียดเยอะ แล้วก็ลงรายละเอียดลึกมากๆ อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ